สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊ฟก็จะพาเพื่อนๆหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองมาที่หมู่บ้านกังหันลมเล็กๆ ที่ชื่อว่า Zaanse Schans คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป slow life สั้นๆ แต่เต็มไปด้วยสาระ นอกจากนั้นเรายังพาเพื่อนๆไปกินที่ร้านอาหารทาปัสที่มีคอนเซปต์สุดเจ๋งแล้วก็อาหารรสชาติอร่อยมาก อย่าพลาดกันนะคะ เราไปดูกันเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ เรามาดูกังหัน เราอยู่ที่ที่เขาเรียกว่า The Zaanse Schans เราก็ไม่รู้ว่าเราอ่านถูกไหมนะคะ แต่ว่าที่นี่เขามีชื่อดังอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เราสามารถดูกังหันลม โดยที่ ไม่ได้อยู่ไกลมากจากเมืองอัมสเตอร์ดัม เราขับรถมาแค่ 15 นาทีเองมั้ง จากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัม
เราลืมบอกไป เพื่อนๆสามารถมาเยี่ยมชมหมู่บ้านจำลองนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย สวยและฟรี ของดีแบบนี้ยังมีในโลก
อันนี้คือวิวข้างหน้าเรา เราเดินข้ามแม่น้ำมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกังหันลมกัน ตอนนี้เราได้กลิ่นอะไรหอมๆมาก เราคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้อันเนี้ย กลิ่นเหมือนแบบว่าแพนเค้กนิวเทลล่า <laughs> ได้กลิ่นแล้วก็หิว
ย่านนี้อยู่ในเมืองซานดัมของชาวดัตช์ใกล้กับเมืองอัมสเตอร์ดัม บริเวณนี้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่จำลองหมู่บ้านชาวดัตช์สมัยศตวรรษที่ 18 แล้วก็ 19 ขึ้นมาใหม่ ลักษณะเด่นที่สุดของ Zaanse Schans ก็คือกังหันลม กังหันลมครั้งหนึ่งเคยพบเห็นได้ทั่วไปในเนเธอร์แลนด์ โดยใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย อย่างเช่นการบดเมล็ดพืช เลื่อยไม้ แล้วก็การรีดน้ำมัน กังหันลม Zaanse Schans ยังคงเปิดให้บริการและนักท่องเที่ยวสามารถชมการทำงานได้ หมู่บ้านนี้ยังมีบ้านไม้สีเขียวแบบดั้งเดิมหลายหลัง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของภูมิภาคซาน บ้านเหล่านี้เดิมสร้างโดยพ่อค้าและก็เกษตรกรผู้มั่งคั่ง นอกจากนั้น Zaanse Schans ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม และเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวดัตช์อีกด้วย
ทุกคนถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปก็ต้องมาที่นี่ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าที่นี่มีแต่บ้านที่น่ารักน่ารัก เราว่ามันก็เป็นบ้านจำลองที่เขาสร้างมาให้มาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
ตอนที่พวกเรามาถึงที่นี่ก็เป็นตอนเย็นแล้ว ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกพอดี วันนี้แสงพระอาทิตย์และท้องฟ้าสีสวยมากๆ รอบๆทุกอย่างเป็นสีทองอมชมพูม่วง พวกเราให้ช่วงเวลานี้เป็นไฮไลท์ของทริปเลย พอลองมาคิดดูก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันที่พวกเราเจอสิ่งก่อสร้างสวยๆมากมายในทริปนี้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเราสองคนประทับใจมากที่สุด ก็คือช่วงเวลาเรียบง่ายแบบตอนนี้ แค่เดินเล่นตอนพระอาทิตย์ตกในชนบทของเนเธอร์แลนด์ พวกเราออกเดินทางเที่ยวมากมาย ค้นหาบางสิ่งที่เราคิดว่าจะสามารถเติมเต็มเราได้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราเจอจากการท่องเที่ยวก็คือเราค้นเจอตัวเราเอง
แสงสวยมาก จริงๆแล้วคราวที่แล้วที่กิ๊บมาคนเดียวใช่ไหมกิ๊บจำไอตัวตู้ตรงนี้ได้ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าประมาณ 7 ปีผ่านไปได้กลับมาที่เดิม เพิ่มเติมคือคนนี้ <laughs> เพราะว่าคราวที่แล้วคราวก่อนมาคนเดียว คือแบบว่ามั่นมาก solo trip ยุโรป คนเดียว 3-4 ประเทศ
ตอนนี้พวกเราก็แวะหาอะไรกินที่เมืองบุซุ่ม ระหว่างทางที่เราเดินทางกลับไปที่โรงแรม ร้านนี้น่ารักมาก เป็นร้านอาหารทาปาสที่มีคอนเซปต์สุดเจ๋ง คือ all you can eat เมื่อเรานั่งที่โต๊ะเราก็สามารถสแกนเมนูอาหารเพื่อสั่งอาหารทางโทรศัพท์ ซึ่งทุกคนก็จะสั่งได้คนละ 2 จานในทุกๆ 10 นาที จะสั่งกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวน สั่งได้จนกว่าเราจะอิ่ม เราชอบคอนเซปต์นี้มาก จะคล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์แต่ก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาทำอาหารให้สดๆ ร้อนๆ ใหม่ๆ เมนูเขาก็มีหลากหลาย และที่สำคัญรสชาติอาหารอร่อยมาก บริการก็บริการดีสุดๆ ในส่วนเรื่องราคาอาหาร ราคาตกหัวละ 29 ยูโร หรือประมาณ 1,100 บาทไทย ซึ่งราคาไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับราคาอาหารบุฟเฟ่ต์ของที่นี่ เรากับเซฟประทับใจจนต้องบอกต่อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสอย่าลืมแวะมาชิมอาหารที่ร้านนี้นะคะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ สัปดาห์หน้าห้ามพลาด เราจะพาไปเมืองอูเทรช ซึ่งเป็นวิดีโอสุดท้ายของซีรีส์เที่ยวเนเธอร์แลนด์กับพวกเรา ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องพวกเรานะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ